หลินเสียวหวานรู้สึกเวียนหัว เธอได้กลิ่นเกลือและกลิ่นคาวปลาที่เป็นเอกลักษณ์ของชายทะเล เสียงคลื่นกระทบฝั่งลอยมาให้ได้ยิน นี่ต้องเป็นความฝันแน่ ใช่แน่ บ้านเกิดของนางอยู่ในเขตเมือง ชีวิตนี้เธอเคยเห็นทะเลแค่ครั้งเดียว ตอนไปเยี่ยมน้องสาวที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยที่อยู่ใกล้ทะเล แล้วทำไมตอนนี้เธอถึงได้ยินเสียงคลื่นได้ล่ะ
หลินเสียวหวาน พยายามลืมตาขึ้นอย่างเต็มที แต่ก็ไม่สามารถหลุดออกจากความมืดได้เลย มันรู้สึกเหมือนเป็นฝันร้าย เธอรู้สึกตัวแล้ว แต่ไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้
พี่ลอง พี่ลอง เงง พี่ลอง พี่ตายไม่ได้นะ ชิโตไม่หิวแล้ว ชิโตไม่ได้กินซาลาเปาแล้ว พี่ลอง ตื่นขึ้นมาเถอะ
หลินเสียวหวานรู้สึกถึงน้ำหนักเบาๆที่ข้างตัวกำลังเขย่าแขนเธออย่างสิ้นหวัง พี่รองเหรอ ไม่ใช่ละ เธอเป็นลูกคนโต พ่อแม่ของเธอตายตอนเธออยู่ชั้นมัธยม ในฐานะพี่สาวคนโต เธอต้องหยุดเรียนเพื่อไปทำงานและเลี้ยงน้องด้วยตัวเอง เธอถูกเรียกว่าพี่ใหญ่มา ยี่สิบ กว่าปี แล้วไงจู่ๆถึงโดนเรียกว่าพี่รองไปได้ เขาต้องเข้าใจผิดแล้ว
ใจร้าย เด็กแค่อยากได้ซาลาเปาไปกิน เยนั่นกลับตี เธอยังกลับจะฆ่าแกงกัน เสียวเฉาเป็นเด็กที่ร่างกายอ่อนแออยู่แล้ว หัวกระแทกแบบนี้จะรอดหรือเปล่าเนี่ย ดูสองเลือดสิ ออกมาขนาดนี้จะรอดไหม
แล้วคนที่ทำก็เป็นป้าของเด็กเองแท้ๆ ซาลาเปาลูกเดียวไม่ได้แพงอะไรเลย กลับตีเด็กซะแรงจนหัวไปกระแทกเรือ ไม่เคยพบเคยเห็นคนใจคอโหดร้ายแบบนี้
พ่อของเสี่ยวเฉาเป็นชาวประมงที่มีชื่อเสียงที่สุดในแถบนี้ เขาเป็นนักล่าที่เก่งด้วยนะ ถ้าไม่ใช่เพราะเขา ครอบครัวของเท่าอยู่ ก็สร้างบ้านห้าห้องหลังใหม่กับเรือใหม่ไม่ได้หรอก แล้วนี่ทำไมถึงให้เด็กกินซาลาเปาแค่ลูกเดียวไม่ได้
เด็กดูท่าทางไม่ดีแล้วนะ เร็วเข้า ไปเรียกแม่เด็กมาเร็ว ขืนชักช้า เธออาจไม่เห็นวินาทีสุดท้ายของลูก
หลี่กุ้ยฮัวมีปากจัดแล้วก็ใจร้ายจริงๆ หลานตัวเองแท้ๆยังทำได้ลงคอ เราอยู่ห่างๆเอาไว้ดีกว่า ไม่งั้นเกิดเผลอไปล่วงเกินเยนันเข้า จะถูกแทงข้างหลังเอาได้
เสียงของคนแปลกหน้าอืออึงอยู่ในหูของหลินเสียวหวาน สติของเธอค่อยๆกลับมา เธอรู้สึกได้ว่าตัวเองกำลังนอนอยู่บนทรายนุ่มๆ และรู้สึกเจ็บที่หน้าผาก ดูเหมือนมีคนกลุ่มใหญ่อยู่รอบๆตัวเธอ
ฝันแปลกจัง เมื่อไรจะตื่นสักทีละเนี่ย พวกแกพูดจาเหลวไหลอะไรกัน ถ้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็อย่าพูดมั่วๆยายเด็กน่ารังเกียจนั่น ขโมยซาลาเปาที ฉันเอากลับมาจากบ้านแม่ ฉันก็แค่ดุไปนิดเดียว แล้วก็ผลักเบาๆสองทีเอง ใครจะไปคิดว่าเด็กนั้นจะไปกระแทกกับเรือกันเล่า ไม่เห็นทีฉันบอกไห่สือ ลูกชายของฉันให้ไปเรียกหมอหรือไง เธอตะคอก ร่างกายอ่อนแอของเด็กนั้นต้องใช้เงินเยอะแยะ เพื่อคอยดูแลรักษา แต่มันดันเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน เด็กนั้นมันป่วยตลอดเวลาเหมือนแม่มันนั่นแหละ เลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆ ผู้หญิงคนนั้นพูดด้วยเสียงแหลมปรี๊ด ฟังเหมือนค้องแตกไม่มีผิด
พี่ลองไม่ได้ขโมยซาลาเปา พี่ไหสือทำตกพื้น แล้วก็ไม่เอาแล้วเพราะมันสกปรก พี่ลองเลยหยิบมันขึ้นมา เพราะหนูหิว พี่ลองไม่ใช่ขโมย มันคือเสียงของเด็กน้อยคนหนึ่ง เขากำลังร้องไห้สะอึกสะอืน แต่เสียงของเขาก็ยังฟังชัดเจน
ให้เด็กเวรตัวแค่นี้หรีจะโกหกแล้วเหรอ พี่ไฮซื้อของแก บอกว่าพี่รองแกขโมยมันแล้วยังจะไม่ยอมรับอีก ฉันแค่ผลักมันเบาๆแค่นั้น เด็กนั้นอาจจะจงใจเอาหัวไปกระแทกเรือ เพื่อใช้อาการบาดเจ็บหนีความผิดก็ได้
เมียต้าชาน เธอก็พูดไม่ถูก หัวเด็กเป็นรูใหญ่ เลือดท่วมแบบนั้น แถมดูเหมือนจะหยุดหายใจอยู่แล้ว เธอยังกล่าวหาเด็กว่าใช้อาการบาดเจ็บเพื่อหนีความผิดเนี่ยนะ เด็กตัวเล็กๆ แค่เนี้ยจะมีเล่ห์เหลี่ยมแบบนั้นได้ยังไง เสียงคนพูดฟังเหมือนคนแก่ แต่ยังเต็มไปด้วยกำลังวังชาและโทสะที่ซ่อนอยู่
ใช่ ถูกต้องแล้ว ผู้หญิงคนนั้นแล้วจริงๆ เธอทุบตีเด็กอย่างโหดร้าย เพราะซาลาเปาลูกเดียว นอกจากนั้นพวกเขายังเป็นญาติกันด้วย หลินเสียหวานอยากลืมตาขึ้นมามองผู้หญิงใจร้ายคนนั้น ว่าจะน่าประทับใจสักแค่ไหน อย่างไรก็ตาม หนังตาของเธอหนักอึ้ง จนไม่สามารถลืมตาขึ้นมาได้ไม่ว่าจะพยายามสักแค่ไหนก็ตาม
เชาเออเสียงเหนื่อยๆดังขึ้น มันฟังดูเจ็บปวด และเป็นทุกข์กังวล เหลียนเสียวหวานรู้สึกว่าตัวของเธอถูกเจ็ดยกขึ้นด้วยแขนผอมบางและอ่อนแอคู่หนึ่ง น้ำตาอุ่นๆ หยดลงบนใบหน้าของเธอ เป็นอ้อมกอดที่อุ่นจัง ความรู้สึกของการมีแม่ นานแค่ไหนแล้วนะ ตั้งแต่ที่แม่เธอตายด้วยอุบัติเหตุรถยนต์ ตอนเธออายุสิบสี่ เธอก็ไม่เคยรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยแบบนี้อีกเลย ถึงเธอจะพยายามกัดฟันสู้และทำตัวเข้มแข็ง แต่หลินเสี่ยวหวานก็ยังรู้สึกอยากจะร้องไห้อยู่ดี
น้องรอง เลือดออกเต็มเลย แม่นี้ไม่ใช่เวลามาร้องไห้อยู่นะ เรียกหมอเร็วเข้า เสียงนี้เป็นเสียงเด็กผู้หญิง อย่างมากก็อายุสักสิบขวบ แต่เธอเรียกใครว่าน้องรองน่ะ คงไม่ได้เรียกฉันใช่ไหม จู่ๆก็เกิดความรู้สึกแย่ขึ้นในใจของหลินเสี่ยวหวาน ฝันอะไรกันเนี่ย ทำไมรู้สึกเหมือนจริงอย่างนี้ล่ะ โอ้ย หัวเธอเจ็บจริงๆกับความรู้สึกถูกกอดนั่น นี่ไม่ใช่ความฝันแน่ แต่เธอมีชีวิตอยู่ในฐานะหลินเสี่ยวหวาน มา ยี่สิบเก้า ปีชัดๆ แล้วจู่ๆกลายเป็นเฉาเอ้อได้ยังไง ถอยไป ถอยเร็วเข้า หมอโหยวมาแล้ว หมอโหยวได้โปรดช่วยเฉาเอ้อด้วย ช่วยลูกสาวฉันด้วย ผู้หญิงที่กอดเธออยู่อย่างไม่รู้จะทำอะไรดีนอกจากร้องไห้ ในที่สุดก็เงยหน้าขึ้นมาอ้อนวอนหมอขณะที่ตัวสั่นระริก เสียงของเธอทั้งอ่อนแรงและหมดสินหนทาง วางเด็กลง ให้หมอห้ามเลือดก่อน หลินเสียวหวานรู้สึกว่ามีมือมาเช็ดเลือดบนหน้าผากของเธออย่างเบามือ พอบาดแผลของเธอถูกทำความสะอาด เธอก็รู้สึกเจ็บขึ้นมาจนตัวสั่นอย่างรุนแรง เธอลืมตาขึ้นเล็กน้อย แต่แสงแยงตาจนต้องหลับตาลงอีกครั้ง เธอฟื้นแล้ว เธอฟื้นแล้ว เสียวเฉาฟื้นแล้ว ใครบางคนในฝูงชนร้องตะโกนออกมา
หมอโหยช่วยทำแผลของเด็กหญิงอย่างเบามือ พร้อมกับพูดว่า ดีแล้ว ที่ฟื้นแต่ร่างกายของเธออ่อนแอมาตลอด เลือดออกมากแบบนี้ต้องพักผ่อนให้ดี แล้วก็หาอาหารที่ช่วยบำรุงร่างกายให้เธอด้วย จะได้ช่วยให้หาย
หลินเสียวหวานลืมตาขึ้นเล็กน้อย และค่อยๆชินกับแสงสว่าง เธออึ้งไปเมื่อมองเห็นภาพรอบๆตัว ทำไมเธอถูกล้อมด้วยกลุ่มคนที่สวมเสื้อผ้ายุคโบราณล่ะ เธอคิดไปถึงเสียงที่ได้ยินเมื่อครู่ นี่เธออยู่ในนิยายกลับชาติมาเกิดใหม่ งี่เง่าไร้สาระพวกนั้นหรือไง เฉาเออฟื้นแล้วเหรอลูก เจ็บหัวไหม บอกแม่นะ ถ้ายังรู้สึกไม่ดีตรงไหนอีก หลินเสียวหวานหันไปทางเสียงนั้น และเห็นสายตาที่เต็มไปด้วยความห่วงใยและเจ็บปวด อ่า นี่แม่เธอหรอ ไม่เด็กเกินไปหน่อยหรอ นี่ไม่ได้ดูแก่กว่าตัวเธอเองมากนักเลยนะ น้องรอง ใครทำเธอแบบนี้ พี่จะไปด่าพวกมันให้สาสมเอง เด็กหญิงตัวเล็กผอมบาง ที่ดูเหมือนอายุน้อยกว่าสิบขวบคนนี้ เป็นพี่สาวของเธอหรอ หลินเสียวหวานลืมตาโต แล้วก้มลุนมองตัวเอง เธอเห็นมือเล็กๆคู่หนึ่ง กับร่างกายเล็กๆ แล้วก็ยิ้มอย่างขมขื่นอยู่ในใจ สวรรค์เห็นใจที่ชาติก่อนเธอมีชีวิตลำบากลำบน ก็เลยให้โอกาสเธอได้มีชีวิตวัยเด็กอีกครั้งหรือไง แต่ว่าทำไมสวรรค์ไม่ให้ครอบครัวที่ดีกว่านี้กับเธอกันเล่า ทั้งครอบครัวอยู่ในชุดเก่าซมซ่อเป็นผ้าขี้ริ้ว หน้าตาก็ซูบผอม แถมยังจนขนาดหยิบซาลาเปาที่คนอื่นโยนทิ้งแล้วขึ้นมากิน นี่มันไม่น่าอนาถเกินไปหน่อยหรอ หลินเสียวหวานค่อยๆ ได้สติจากความตกใจที่กลับมาเกิดใหม่ ในเมื่อมาแล้วก็คงต้องไหลไปตามสถานการณ์ น้องๆของเธอในชาติที่แล้วก็มีงานมีการทำและมีครอบครัวของตัวเองกันแล้ว ได้เวลาที่เธอจะถอยออกมาพักผ่อนแล้ว แต่เธอก็สงสัยว่า น้องๆของเธอจะเสียใจที่เธอจากไปอย่างกระทันหันหรือเปล่า หลินเสียวหวานตกอยู่ในภวังค์ครู่หนึ่ง เธอคิดย้อนกลับไปตอนที่เธออายุ สิบห้า ปี ปีนั้นเธอเพิ่งขึ้นม สอง พ่อแม่ของเธอออกจากบ้านแต่เช้าเพื่อไปขายผักอย่างที่เคยทำตามปกติ แต่พวกเขาได้รับอุบัติเหตุทางรถยนต์ระหว่างทางและเสียชีวิต พวกลุงๆของเธอจัดงานศพพ่อแม่ของเธออย่างเร่งรีบ แล้วก็รีบจากไปราวกับกลัวว่าเด็กกำพร้าสามคนจะเกาะติดพวกเขา ในฐานะพี่สาวคนโต เธอได้ออกจากโรงเรียนตั้งแต่เด็ก และแบกรับความรับผิดชอบในการเลี้ยงดูน้องๆของเธอเอาไว้บนบ่าอันผอมบาง ปีนั้นน้องสาวของเธออายุ สิบสอง ขณะที่น้องชายของเธอเพิ่งจะ สิบ ขวบ ในช่วง สิบสี่ ปีต่อมา เธอไม่เพียงดูแลไร่ สาม เอเคอร์ของครอบครัวเท่านั้น แต่ยังทำงานอีกหลายอย่างเพื่อหาเงินมาจ่ายค่าเทอมของน้องๆ เธอกลัวว่าอายุของเธอจะทำให้ไม่ได้งาน ก็เลยโกหกไปว่าอายุ สิบเจ็ด และเธอแค่ดูเด็กเท่านั้น เธอขายผัก ช่วยคนอื่นขายผลไม้ และทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ แถมยังทำงานในโรงงานด้วย หลังจากนั้นนายผู้หญิงของร้านอาหารตุ๋นก็ช่วยเธอ หลังจากสังเกตเห็นว่าเธออดทนทำงานหนักได้และเป็นคนซื่อสัตย์ใจดี นายผู้หญิงสงสารเธอจึงจ้างเธอไว้ให้ช่วยงานในร้าน ร้านอาหารตุ๋นให้สวัสดิการดีทีเดียว มีทั้งที่พักและอาหาร เงินเดือนก็สูงกว่าร้านอื่น นายผู้หญิงสอนสูตรลับอาหารตุ๋นให้เธอโดยไม่ห่วงวิชาอีกด้วย หลังจากนั้นนายผู้หญิงก็ตัดสินใจกลับไปบ้านเกิดของเธอ และได้ขายร้านอาหารตุ๋นที่ขายดีและมีชื่อเสียงให้เธอในราคาถูก ร้านอาหารตุ๋นนี้ทำให้เธอมีเงินมากพอสนับสนุนให้น้องๆของเธอเรียนในชั้นมัธยมต้นและมัธยมปลายได้ น้องสาวของเธอเป็นเด็กฉลาด เธอปวดใจทีเห็นพี่สาวต้องตื่นขึ้นทำงานตั้งแต่ฟ้ายังมืด เพื่อส่งเธอเข้าโรงเรียน หลังจากเรียนจบชั้นมัธยมปลาย น้องสาวของเธอก็ไม่ยอมเข้าสอบ entrance โดยไม่บอกเธอ และแอบตามเด็กสาวคนอื่นๆในหมู่บ้าน ไปหางานทำทางภาคใต้ หลินเสียวหวานร้องไห้อย่างเจ็บใจอยู่นาน เมื่อรู้เรื่องนี้เข้า เธอเกลียดตัวเองที่ไร้ประโยชน์ และถ่วงความเจริญของน้องสาว ต่อให้เข้ามหาวิทยาลัยดัง ๆ ไม่ได้ น้องสาวของเธอก็น่าจะสามารถเข้ามหาวิทยาลัยดีๆ ได้จากเกรดของเธอ น้องชายของเธอก็ได้อันดับหนึ่งของชั้นเรียนอยู่เสมอมาตั้งแต่เด็ก เขาสอบข้ามชั้นได้ทั้งตอนประถมและมัธยมต้น ตอนเขาอายุ สิบห้า ปี และอยู่มปลายปีสอง เขาได้ตืออาจารย์ที่ปรึกษาของเขา เพื่อให้ช่วยเขาลงทะเบียนสอบ entrance เขาเลือกแค่โรงเรียนเตรียมทหารเป็นตัวเลือกแรกตัวเลือกเดียว และปล่อยช่องอื่นๆให้ว่าง โรงเรียนเตรียมทหารไม่ต้องจ่ายค่าเล่าเรียน แถมยังมีเบี้ยเลี้ยงให้ด้วย คนที่ทำคะแนนได้ยอดเยี่ยม จะได้เข้ากองทัพและได้ติดยศด้วย เธอรู้ว่าน้องชายของเธอ แค่อยากลดภาระของเธอเท่านั้น สิบสี่ ปีผ่านไปในชั่วพริบตา น้องสาวของเธอทำงานไปและเรียนต่อไปด้วย และได้รับปริญญาตรี หลังจากนั้นก็ได้เป็นพนักงานออฟฟิศและพบรัก
น้องชายของเธอมีผลงานที่โดดเด่นขณะเรียนอยู่ในโรงเรียนเตรียมทหาร เขาเรียนจบตอนอายุ สิบเก้า ปี และได้รับแต่งตั้งให้ไปอยู่ที่ค่ายทหารจินหลิง เขาเป็นทหารที่อายุน้อยที่สุดในค่าย หลังจากนั้นน้องชายที่หล่อเหลาสูงสง่าของเธอ ผู้เป็นเลิศในทุกด้าน ก็เป็นที่สนใจของรองผู้บัญชาการของค่ายนั้น รองผู้บัญชาการได้แนะนำหลานสาวของเขาให้น้องชายของเธอ และพวกเขาก็ตกหลุมรักกัน ตอนที่พวกเขาแต่งงาน น้องสาวของเธอได้พาสามีและลูกชายอายุหนึ่งขวบไปร่วมงานแต่งด้วย หลังจากเห็นน้องๆของเธอมีครอบครัวที่มีความสุขของตัวเอง เธอก็มีความสุขมากจนดื่มไวน์ไปสองสามแก้ว หลังงานแต่งงาน เธอเดินลงบันไดและก้าวพลาดตกบันไดลงมา
เมื่อตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เธอก็เข้ามาอยู่ในร่างของเด็กหญิงชาวประมงที่อ่อนแอคนนี้แล้ว